สวัสดีค่ะฉบาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกทุกๆท่านนะคะค่ะมื้อนี้นะคะฉบาก็เดินทางนะคะ มาอยู่ที่วัดนะคะคู่บานะคะเนาะซึ่งพี่น้องแฟนคลับทางช่องเรียกร้องเขามาหลายนะคะให้มาติดตามแนวทางตัวเลขต่องวดเพราะว่าเลขเพิ่นเขานะคะ เขาตัววงเน้นคือศูนย์หาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปติดตามรับชมน้ำกันนะคะแล้วก็เลขวิ่งเพิ่นฟันตัวเดียวฟันศูนย์เม็ดเดียวเนาะพี่น้องเนาะอ่ารอติดตามน้ำกันสำหรับสายวิ่งนะคะ แล้วก็ สายวิ่งสายแลนเนาะพี่น้องเนาะเฮารอไปติดตามน้ำกันเลขประกบคู่เพิ่นสิได้มาเป็นตัวใดนะคะ เลขหลักสิบหลักหน่วยนะคะก็บ่พลาดเลขติดก็บ่พลาดนะคะเนาะหาจังใดนะคะ ไปติดตามรับชมน้ำกันนะคะค่ะถ้าเขามารับชมคลิปนี้แล้วนะคะ มักหรือว่าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับชาวบ้านในเด้อพี่น้องค่ะเอาพี่น้องคะเขาไปติดตามรับชม รับฟังแนวทางนำครูบากันค่ะกราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการคร
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการเด้อปู่
ับ
ค่ะแฟนคลับเรียกร้องมาหลายนะอยากได้อีกค่ะ อยากได้ลักซิบลักหน่วยอีก เลขติด เลขวิ่ง เอาครบสูตรนะคะ มือนี้
มันปากกา
เอากะว่าเอาให้กัน
จากมันสิเป็นอะไรได้หัวนี่
คือวางใส่ค่ะ
เนี่ย
คือวางสั่น
มันหลด
เขามาหลายงวดแล้วเด้
เออมันมันมาติดหาแล้วมันถอนยังมาหามาติดหาอีกอยู่นะก็
อืม คือว่ามันได้มันได้ส้นกัน
อืม แต่ว่าก็เอาไปตามสูตรมันแหละเนาะ
ค่ะเอา
ครับ
อืม
ตามสูตรนะคะ ผิดถือก็ว่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อตามสูตรนะคะ
อืม อืมเลขติดสี่ห้าหกสูตรหนึ่งสองสามสี่
เราเดียว
สูตรสอง
สองสามสี่
ห้าหกเจ็ดอืม
อืม
หลักสิบแปดเก้าศูนย์วิ่งเก้า
เม็ดเดียวแล้วบ่ครับครูบา
อืม
อื
เก้าเม็ดเดียว
อืมแต่ว่าเลขเลขวิ่งมันบ่ได้กับตามสูตรนี่ได้อบาน
ครับบ่เข้าตามสูตร
ครับ
อืมบ่เข้าตามสูตร
โอ้ว้าวถูกขอบคุณครับบอลลูก
โอ้คือได้น้ำโค้กว่ะ
อือฮึได้ขนมพร้อมบัดนี้
เออ ว่า
ไปยังอุ่นไปเลย
ไปใส่
หน่วย
ครับอย่าดื้อเด้อ
สองสี่ห้า
เนี่ยสิมานำไปเลยหาแปดหาเก้าเลยนี่นะคะ
อันนี้โมเมนต์เลขดับเด้อเลขบ่มักเด้อ
บ่มักหก
เลขบ่มัก
อืม ฟังคักๆหกสามหกบ่มักนะครับครูบาแต่ว่า
อืม อ่า
FC ก็คือสิจำได้นะครับฉายาครูบาใกล้สิเป็นฉายาตัดตัวไหนออกตัวนั้นละเด้อ
เก้าแปดสอง แปด
ศาสนา
สี่
ศาสนา
แปดห้าเก้าสองเก้าสี่เก้าห้าศูนย์มันสิมาอยู่บ่อืม
จูนสิมาอยู่บ่ติ
เอาก็จับจะไปซะก่อนเนาะผู้ใดมัก
ค่ะ
ครับ
ก็จะเอา
เอาสุดเต็มไปก่อนค่ะเดี๋ยวจังมาตัดน้ำกลน
อืม
ครับมันนี้มันเป็นตองหวัดน้ำครับครูบา
เอาชุดเต็มไปเพิ่นเบิ่งก่อนนะคะ
ครับ
เพราะมันเฮ็ดได้มาในนี้ได้เนาะ
อืม
ค่ะ
ตัวเก่าก็สิมาบาดนี้
อืม อันนี้ก็เรียกว่าจับให้เบิดทั้งเก้าเก้าคู่
ครับ
จ้ะ
นี่แล้วครับผมว่าบ้านนี้จอ
อ่า คันผู้ใดบ่มักตัวตัวนี้บ่มักศูนย์ก็ตัดออก เพราะครูว่าญาติมันเจ็ดญาติมันโพเดี๋ยวนี้
อยากเจ็ดโพ
อ่าย่านเจ็ดโพแต่ว่า ว่าเด่นห้า
เด่นหา
เด่นห้า
เด่นหากระสือติดหาแปดหาหาเก้าหานี่แล้วค่ะค่ะติดติดหาเนาะเด่นหา
อ่า แม่น แต่ว่าวิ่งเก้า
วิ่งเก้า
แต่แต่ว่าครูบาบ่มักตัวนี้บาดนี้
บ่มักเก้าห้า
บ่มักเก้าหา
อ่า
อืม
อืมคือว่ากันเนาะ
มักมัก
คือบ่มัก
บาด
หาแต่ว่าบ่บ่มักตัวนี้อะนะ
กษัตริย์
อืม
แต่ว่าเลขเด่นสุดๆเลยเลขเก้า
เลขเก้าบัดนี้แต่ว่า
ครับ
อืม
หาหานี่ชน
เลขห้าโซนบาทนี่
เอาบัด
นั่นละมันสิมาโตครูบาบ่มักกันนะผมว่า
อืม
เอาพี่น้องแฟนคลับนะคะพิจารณาเอาไปก่อนนะคะ
อืม
เนาะเป็นแนวทางต่องวดนะคะ อันนี้ให้ชุดเต็มไปเลยนะคะ เนาะ
อ่าเดี๋ยวสิเพิ่มที่ให้อีกจักหน่อย
ค่ะ
เอาไปหลายๆแน่งวดนี้แล้วจากสิตัดทีหลัง
ครับ
ค่ะ
แม่นครับ
เอาไปหลายๆก่อนจังตัดทีหลัง
แปด เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
ถือว่าเป็นชุดเต็มมันล่ะ
นั่น
อ่า
ครับครูบาเนาะอ่าถือว่าชุดเต็มให้ FC เพิ่นไปเบิ่งไว้ซะก่อน
อืม ไปเบิ่งไว้
ครับ ถือว่าเป็นแนวทางต่องวดเลย
เออแต่ว่าครูบาให้วิ่งวิ่งเก้า
เก้าเม็ดเดียวขอรอครับ
อืม
ครับ
คือวิ่งศูนย์เม็ดเดียวงวดที่ผ่านมา วิ่งศูนย์เม็ดเดียวมากคักมาเนี่ย
อืม
ถ้ารอชุดตัดก็รออีกจักหน่อย
คือครูบาจะให้ไปตัวนี้ซะก่อนเด้อ
โอ้มาตัวนี้ซะก่อน
ไปตัวนี้ครับตัวนี้
ไปไปเป็นการบ้านเนาะครูบาเนาะ
เก้าสี่
อ่า เอาไปสามคู่ก่อน
นี่
เออให้ว่าเน้นให้สามคู่ เอาไปพิจารณาก่อน
อ่า
แต่ว่าก็บ่รู้ว่าฮอดมือมาสิเป็นตัว
ครับ
แต่
ตัดหรือตัวใด
แต่ส่วนมากคันนั้น
เขียนโลโก้กับวันที่ใส่
สามสูตรนี้มันส้นตัวใดมันสิมาตัวนั้นเด้
เขียนใส่หัวชอบเขียนไหม
อืม
อืม
เขียนนั่นโลโก้แหน่
อืม
เอา
มันบ่มีบทเขียนและโลโก้ติดหน้ากระดาษเลย
เอาตัวนี้ก็ได้ก็เขียนโลโก้ให้เพิ่น
อืม
เออ
วันที่
เอาพี่น้อง
อืม
แคปหน้าจอเด้อค่ะ เป็นแนวทางนะคะ ฝากตอนนะคะ
เอาหยัง
ต่องวดนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสิงหาคมนะคะ เนาะเอาแคปหน้าจอเอานะคะ เนาะ
แต่ว่าห้าศูนย์
ชุดเต็มนะคะ
ห้าศูนย์นั้นตัดไปโลด
อิหยัง ข้อยสิไปเห็นเป็นหยัง
เนาะหรือตัดหรืออะไรเนาะห้าศูนย์เนี่ยอันดับแรก ศูนย์เนี่ยว่ามันสิมีอยู่บ่เป็นศูนย์
ดับ
ตัวเลขงวดงวดนี้อั่น
เออ
เลขติดงวดนี้อั่นบ่ติดศูนย์เด้อค่ะ
มันได้ถ่ายบ่
อืม
สามศูนย์ไหมของหนูเห็นไหม
ตรงก็ว่าในสามสูตรนี่ก็บ่มีศูนย์นะ
เออหนูของหนูก็บ่มีศูนย์คือกันแต่ว่าอันห้าหกนี่ชนกันสามสูตรของหนูนะ
อืม
บ่มีซ้ำ
อืมเอาแล้วนี่ตัดออกไปเลยเนาะศูนย์เนาะแต่ว่าบ่แม่นเลขดับเด้อ
บ่ได้เที่ยว
เออนี่ ตัดออกไปโลดนี่
อ๋อครับ
เอาตัดเลยแม่นบ่ค่ะ
ตัดไปเลย
แต่บ่แม่นเลขดับเราตัดออกเพราะว่าของครูบาบ่ติดศูนย์
มันสามสูตรมันบ่มีศูนย์ซนจักตัว
โอ้ก็เลยตัดศูนย์ออก
แม่น นี่ ตัดศูนย์ออกไปซื่อๆนี่ นี่
ส่วนตัวเด้อ FC ย้ำว่าส่วนตัว
อ่า ส่วนตัว
เพราะว่ากองสลากบ่มีเลขดับพี่น้อง
ฟุก อ่ามันบ่
อันนี้เพิ่นบ่ได้
ครับ
มีเลขครับ
ว่าดับเด้เพิ่นเพิ่นว่ามันบ่มีเลขติดของเพิ่นนะคะ เพิ่นบ่มักนะ
มัน
ครับ
คะเนาะ
มันบ่มีในนี่อะนะ
บ่ได้ว่าดับนะคะ ฟังดีๆนะคะ
ครับ ก็คือจังงวดที่แล้วเด้อครับนี่อ่าอ้างอิงแน่อีกรอบนึงนะครับ
ตัดแม่นอยู่บ่
ครับ ตัดแม่นครับ ครับ
เกือบเนาะ
อืม
ครับ
เสียงออกมา
เอาละ
แต่ว่ามั่นใจว่าห้ากับเก้า
ครับ
งวดนี้ห้ากับเก้านี้
มีติดแน่นอน
อืม
ครับ
แต่ว่ามันมันยันมันบ่มานำกัน
ครับ
อืม
ก็เลยบ่อยากเน้นให้เพราะว่ามันครูบาเบิ่งแล้วมันสิบ่นั่น เด่นห้าเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืมตัวตัวเด่น
ค่ะ
ครับ เด่นห้า
เด่นห้าวิ่งเก้าพี่น้องเด่นหาเพราะว่าเลขหานี่ชนกันนะคะ
อ่า
เนาะหาชนกันนะคะ อาจสิบ่มานำกันนะคะ อาจสิแยกนะคะเก้าก็อาจสิเป็นเก้าสองเก้าสี่นะคะ
อ่าอาจสิแยก
เด่นหาก็อาจสิเป็นหาแปดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาเบิ่ง
หรือหรือว่าสิไปหาจับเอาคู่ใหม่ก็ได้ ถ้าเบิ่งกับอาจารย์อื่นก็ได้นะ
โอ้ค่ะ
ครับ
เอาเบิ่งหลายสำนักใส่กันเนาะค่ะ
อืม แม่นเพราะว่าที่ที่แน่ๆนี่ว่าเก้านี่มันอยู่ของครูบานี่
ครับ
อยู่เก้า
อืม
แต่ว่าห้านี่มันก็เด่น
ค่ะ
แต่ว่าครูบาจับคู่ให้มันสิบ่เข้า
ครับ
อืม
อืมก็เอา
เพราะปกติครูบาก็จับคู่ให้บ่ค่อยเข้าอยู่แล้ว
ค่ะ แต่ถ้าผู้ใดเอาหลักสิบหลักหน่วยนี่มาประกบนี่ เขามาหลายงวดแล้วเด้ค่ะหลักสิบหลักหน่วยนี่ประกบคู่เองเนี่ย
อืม
เขาหลายงวดแล้วนะคะเนาะ
อันนี้ก็ได้ลองพิจารณาเบิ่งเอา
เห็นปะค่ะนี่งวดที่ผ่านมานะคะ ประกบเอานะคะ เนาะอันตอนคู่บาประกบให้แล้วพี่น้องชุดนี้นะคะ ผู้ใดได้เบิ่งก็สิจำได้นะคะ เนาะคลิปต่องวดแล้วเด้อนี่คลิปนี้นะคะเพิ่นเน้นให้นะคะ เน้นศูนย์หาเลยนะคะ เนาะเอาพิจารณาเบิ่งนะคะ เอาสุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุญขอบคุณนะคะครู่บาเดอร์ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเนาะสาธุค่ะ
สาธุคร
สาธุครับ
ับ
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะกับผู้บ่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามักถ้าชอบพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะบ่มักปล่อยผ่านเด้อพี่น้องคะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะเอาสำหรับคลิปนี้ฉบาขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ